ครับ นี่แหละ L เนี่ย ตายอยู่เนี่ย L อ่ะ
ถึงสนามบินแล้ว เดี๋ยวเราจะไป เอ่อหนีร้อนจากประเทศไทยไปเจอร้อนกว่าที่สิงคโปร์กันนาร่ามาแล้ว
เที่ยวอ๋อโอเคโอ้เค
โอ มีความสุขมีความ
โอ้โหดีใจ ดีใจอ่ะลูกดีใจเหรอปู่พาไปเที่ยวเลยเหรอ
ทีมงานไปเที่ยว Universal Studio กัน เด็กสี่คน
เหมือนเพื่อนกันวะ
อลิสบ๊ายบาย นั่งรอเครื่องมา คนเยอะมาก ช่วงนี้ก็เป็นวันปิดเทอม คนก็พาลูกๆหลานๆไปเที่ยวต่างประเทศกันเยอะแยะเลย เอลิกขึ้นเครื่องบินครั้งแรก มาแล้วป้าทรายมาแล้วมาช้าแต่ก็ยังมานะ คุณยายมาดูแลหลานๆหลานๆเล่นกันแต่ iPad มี baby ขึ้นเครื่องเขาก็จะเอา seat belt ที่มาใช้ล็อกกับ seat belt ของแม่ได้ ถึงสนามบินชางชีสิงคโปร์โดยสวัสดิภาพ ก็ตรงส่วนของรับกระเป๋าของชางชีก็จะแบบจัดเป็นสวนสวยงาม ก็เราก็เอากระเป๋ากันมาครบเรียบร้อยเตรียมเดินทางไปโรงแรมของเรากัน
Stop it! Stop! Can you stop, Anakin?
เป็นไงบ้างถึงสิงคโปร์แล้ว
หิวมาก
รอบนี้เราเอา เอ่อรถเข็นที่เป็น car seat มาด้วย เอลิกก็เลย ได้นั่งบน car seat เมื่อคืนเรามาถึงค่ำๆก็กินข้าวแล้วก็เข้านอน เช้านี้เตรียมพร้อมเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ห้างวีโวไปกินข้าวกันก่อน แล้วก็จะไปอควาเรียมกันต่อ
เมื่อกี้ยังร่าเริงอยู่เลยเขาตกใจมั้ง
ตอนมาถึงไปกอดพี่นาร่าเลย
พิง วันนี้ก็สิงคโปร์ไม่ร้อนเพราะว่าฝนมันตกเราก็เลยต้องเดินเลาะๆมาขึ้นรถโมโนเรลไปห้างวีโวกัน
เลยเข้าเลย
Alight here for Resorts World Sentosa. Please mind the platform gap.
จะกินอะไรจ๊ะ
อิ่มแปร่แล้วก็มานั่งกินขนมกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง vivo แล้วก็เดี๋ยวเราคงเดินไปกินในร้านชานมไข่มุกเฮทีกันต่อ โอเค เดี๋ยวไปเดินเล่นกัน Mommy open for Alice. Mommy open for Alice. ถึงแล้วร้านเฮทีครัวจีนรอออเดอร์ เรียบร้อยได้แล้ว อันนี้แก้วนี้เป็นเอ่อ mango cheese แล้วก็แก้วนี้เป็นองุ่นชีส เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยมาก
อร่อยมากของ mango ก็แบบเพิ่งรู้ว่ามันต้องดูดตรงนี้แล้วก็กินชีสตรงนี้ ก็อร่อยดี กำลังกลับไปที่โรงแรมของเราของไปเก็บแล้วเราก็จะไปไหนกัน Sea Life Aquarium
This train is bound for Beach Station.
Alice. Is that snake?
It's a yeah.
Is uh eel. Let's go. Shark.
Oh, look at the
Shark gonna eat you.
Hey, get out.
What are you doing?
What is chucked?
อ่าครั้งหนึ่งเหรอ ไอพี่ไทยล้างมือยัง
จับปลาดาวอุ้ยอลิส The spiky one.
Daddy, the spiker one is gonna touch you and burn you and and
Wow, spiky one.
it will hurt you. Fish, don't touch it.
มีคนทำความสะอาดถังเหมือนเดิมเลย
That one, that one, and that one. And there's two.
Upside down.
ว้าวว้าว
Wow.
ว้าว big lobster.
Jellyfish
ว้าว jellyfish.
Jellyfish is made out of jelly, Daddy. They're jelly.
Oh, they are not jelly.
ถ้าส่องไฟหรือมันมีไฟเองอะ
Wow.
This is a very deep, isn't it, Daddy? And the mommy is the right. Daddy, Daddy, look at this. There's a big I told you.
พักยกกินนมก่อน
นี่ฝั่งนี้พักยกปั๊มนม
มาถึงกลางอควาเรียมก็จะมีบ่อใหญ่ๆแบบนี้ โอ้โห พิราบดำพิราบขาว ปลาฉลามใช่ไหมเนี่ย ว้าว ตัวใหญ่มากปลากระเบน ตรงหน้าตู้ปลายักษ์นี่ก็อยู่ชิลได้ทั้งวัน มันก็จะมีดนตรีเบาๆคลอ คือถ้าใครอยู่แถวนี้ก็อาจจะแบบเอางานอะไรมานั่งทำข้างในก็ได้เลย เพราะว่าเขาไม่ได้เร่ง ฉลามหัวค้อน สติงเลย์มีตาจมูกปากด้วย ม้าน้ำ เหมือนต้นไม้เลย ปลาหรือใบไม้วะเนี่ย โอ้
Orange.
They look like snake.
There's it's water. Oh, what is that doing here? What's that doing here? They look the same, Daddy. They're best friends together.
No. This one is Grandpa Shark.
Look at
โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ มีฉลามขาวด้วย หลับสบายเลย อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องกินไอติม ไอติมปีมังกรสวยมาก
ใช่ ใช่ ใช่
อันละสิบสี่เหรียญ ดูไอติมสติงเรย์สิบสี่เหรียญเหมือนกันโคตรแพงเลยแต่แกะสลักสวยมาก What are you eating? Show me. Wow. Good morning Singapore เช้านี้ฝนไม่ตกเราจะได้ไป Universal Studio สักที ทุกคนพร้อม ช้างนี่คือสัญลักษณ์อะไรสักอย่างที่ตั้งอยู่หน้าทางเข้าคาสิโน สดใสสดใสไป Universal. Are you excited to go to Universal Studio? Yeah! Eric, are you ready to go roller coaster?
Yeah.
เดินออกจากโรงแรมนิดเดียวเราก็จะถึงทางเข้า Universal Studio แล้ว
Hi.
Yeah.
Enjoy.
Thank you very much. โอ้รอบนี้มามีนารูโตะแกลเลอรี่ด้วย นารูโตะกับซาสึเกะ มีนารูโตะคาเฟ่ด้วย เมนูนินจา ถึงแล้วมัมมี่ของเรา ลุย มีข่าวร้ายมัมมี่อยู่ดีก็เสียแล้วก็เขาบอกว่ายังไม่รู้ว่าจะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ เออ สู้ชีวิต มาเที่ยวสวนสนุกกับพี่ๆด้วย
How? <laughs> You parasites only know what you are told, which means nothing. You should know.
เมนูร้านนารูโตะคาเฟ่ เข้ามาในร้านเขาบอกว่าให้ไปที่ชั้นสองก่อน นี่คือนารูโตะคาเฟ่ ราเมงนารูโตะก็จะมีนารูโตะเสียบที่ราเมงมาอย่างนี้ เรียบร้อยภารกิจโรลเลอร์โคสเตอร์
อุ้ยเสียวมากเลยอะ
โอ้ยแพ้ไม่ได้ขึ้น อ่ะคนเล่นเป็นไงบ้าง
อุ้ยหลับตาตลอดเลย เสียวมาก
โอ้ มันดีมันดีใครที่ชอบแบบลักษณะเหมือนแบบขับยานอวกาศฟิวฟิวฟิวก็
ตีสามสิบเอง
สุดยอด ว้าวโทรฮักไทม์จูบิลีอลิสป้าทราย ว้าว
ตากแอร์ค่ะ
This just in, the heroes are making their way down Sesame Street.
ว้าว All the Moon Monster.
เหมือนมัมมี่ไหมรถไฟ คล้ายๆมัมมี่นะ
Alice, you have fun?
Daddy, we're free!
ว้าวพาสต้า
Save the day! With another super hat!
Please, do you like the ride?
Yes, it's so fun and I want this.
You want this for the refit at home?
Yes.
What do you want? Kitty. Who is that?
Is it a roller coaster?
Alice, what you gonna play? พี่เลี้ยงเด็ก พี่เลี้ยงเด็ก Alice, are you ready to get in the boat? Okay, we gonna
อ่าวิดีโอนะคะ
เจอฝาแฝดด้วยอือเหมือนกันเป๊ะ อลิสไม่ยอมมานั่งไอตัวไดโนเสาร์บินบินเพราะว่าเก้าอี้มันร้อนก็เลยต้องไปคนเดียวเลย ขอเสียงทีมมัมมี่หน่อยเทรคเข้าไปในร้าน souvenir แล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลเคี้ยวกูดกลับมาเจอกันอีกแล้ว
ดุอ่ะ พี่นาร่ารู้เลยโดนดุตั้งแต่เด็กแล้ว
ถึงสนามบินแล้ว เตรียมตัวเดินทางกลับ รอบนี้เราก็มาเล่น Universal กันช่ำๆใช่ไหม
ใช่ใช้ทั้งหมด
เล่นเครื่องเล่นไปกี่เครื่อง
ห้าเครื่อง
ห้าเครื่องโอ้
มีอะไรบ้าง
มีมัมมี่
มามี
roller coaster มีล่องแก่ง มีไอไดโนเสาร์บิน แล้วก็เอ่อ Shrek
เอ่อสปาเกตตี้เช็ค
Shrek มาเออมากกว่ามากกว่าห้าเออหกอย่าง
หก
โอเคก็ได้ทำตามฝันสมใจได้เล่นมัมมี่สักทีก็สนุกมาก ใครที่มา Universal ก็อย่าพลาดที่จะเล่นมัมมี่ถึงแถวมันจะยาวไปหน่อยแต่ก็คุ้มค่ามากๆเลย โอเค
รอบหน้าต้องลอง Transformer นะ
โอเค รอบหน้ารอบนี้มันแบบรอคิวประมาณชั่วโมงกว่ามันก็นานไปหน่อยเราก็เลยไม่ได้เล่น Transformer โอเค ไปแล้วรอบหน้ามาลอง Transformer กัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย